ยางพารามันไม่ได้ผลผลิตทั้งปีเพราะว่ามันจะติดฤดูแล้งพื้นที่ลำพูลานี้สี่เดือนห้าเดือนแห้งแล้งระดับต้นๆของจังหวัดตรังคิดว่าจะเปลี่ยนพืชที่ให้ผลผลิตทั้งปี ผมก็ไปลงที่ว่าผมต้องหาสายพันธุ์ทนแล้งก็ไปจบลงที่ว่าของซีหราดมิลเลเนียมแปลงนี้ก็คือสามสิบไร่ครบสิบปีพอดี จะเห็นว่าลักษณะต้นก็สม่ำเสมอตั้งแต่ปลูกมานะผลผลิตก็คือไม่มีคำว่าขาดคออย่างน้อยๆก็คือในช่วงที่ว่าพันธุ์อื่นเนี่ยไม่มีผลผลิตแล้วแต่ของผมก็อย่างน้อยๆก็ยังได้ประมาณสามตันว่ายิ่งกว่าตอบโจทย์อีกมั้งในช่วงที่ราคาปาล์มยังคงอยู่ในระดับค่อนข้างสูงผมยังมีผลผลิตในปริมาณมากซึ่งสามารถทำให้ว่าคนทำการค้าก็ต้องมีเงินหมุนใช่ไหมทีนี้เราก็เอาเงินจากในสวนนี่แหละไปช่วยหมุนซึ่งผมก็ว่าก็ถือว่าหมุนได้หมุนได้คล่องขึ้นน่ะ ผมโกตินยงยุทธสนั่นชาติวณิชปลูกปาล์มน้ำมันอยู่ที่ตำบลลำพูลาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเป็นเจ้าของกิจการร้านขายเครื่องเทศในจังหวัดตรังก็เป็นชื่อร้านยิ้นจี้ถ่องผลิตผงหมูย่างเมืองตรังนะครับมาตั้งแต่รุ่นกงแล้วก็รุ่นกงผมก็ทำสวนยางพาราอยู่ที่พื้นที่ ลำพูลาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเท่ากับว่ารุ่นผมก็คือสามรุ่นแล้วทีนี้มันก็มีโจทย์บอกว่าในรุ่นผมเนี่ยรู้สึกว่ายางพารานะ ทำไมมันราคามันไม่กระเตื้องขึ้นเลยอันนี้ก็คือหกสิบบาทตลอดหกสิบบาทคือราคาดีที่สุดแล้วนะทีนี้อีกอย่างก็คือว่ายางพารามันไม่ได้ผลผลิตทั้งปีเพราะว่ามันจะติดฤดูแล้งพอฤดูแล้งนี่อย่างน้อยก็พื้นที่ลำพูลานี้ สี่เดือนห้าเดือนนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แห้งแล้งระดับต้นๆของจังหวัดตรังก็เลยเปลี่ยนคิดว่าจะเปลี่ยนพืชที่ให้ผลผลิตทั้งปี ผมก็ศึกษาก่อนมาปลูกนะผมก็ไปมองมองผมก็เขาเรียกว่าอ่านตำราแปดปีก่อนปลูกผมก็ไปลงที่ว่าผมต้องหาสายพันธุ์ทนแล้งสายพันธุ์ทนแล้งนี่ผมก็มองว่า มีตอนสมัยนั้นมีคำว่าเดลิลาเม่ต้องไปหาอีกว่าควรจะเป็นของของใครไปไปมามาก็ไปจบลงที่ว่าของซีหราดแล้วก็ไปจองพันธุ์ปาล์มด้วยตนเองเข้าไปดูแปลงแปลงปาล์มของบริษัทเองจะมีความมั่นใจว่าโอเคแล้วแหละต้องปลูกไอ้พันธุ์นี้เดลิลาเม่ปัจจุบันก็คือซีหราดมิลเลเนียม ซีหราดมิลเลเนียมของผมจะมีอยู่สองแปลงแปลงหนึ่งสิบไร่ปลูกปีห้าเจ็ดแปลงนี้ก็คือสามสิบไร่ปลูกปีห้าแปดครบสิบปีพอดีจะเห็นว่าลักษณะต้นก็สม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ปลูกมานะผลผลิตก็คือไม่มีคำว่าขาดขาดคออย่างน้อยๆก็คือในช่วงที่ว่าพันธุ์อื่นเนี่ยไม่มีผลผลิตแล้ว แต่ของผมก็อย่างน้อยๆก็ยังได้ประมาณสามตันลูกน้องยังมีงานทำเราเราถือตรงตรงการสร้างงานด้วยนะเรามาอยู่ในพื้นที่นี้เราอยู่ในตัวเมืองแต่เรามาอยู่ในลำพูลาเราก็ต้องมีการสร้างงานให้กับคนในพื้นที่ ผมก็รู้สึกผมก็ดีใจว่าได้ได้พันธุ์ดีแล้วก็ลูกน้องมีความรู้สึกว่าเออ เราเหมือนกับเราดูแลเขาอะ โอ้ยผมว่าโอเคมากเพราะว่ายิ่งว่ายิ่งกว่าตอบโจทย์อีกมั้งเพราะว่าในช่วงที่ว่าฤดูแล้งพันธุ์อื่นนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยออกกันไม่ค่อยให้ผลผลิตแต่ของผมนี่จะเริ่มเริ่มไต่ เริ่มพีคขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ตรงส่วนเขาเรียกว่าในช่วงที่ราคาปาล์มยังคงอยู่ในระดับค่อนข้างสูงผมยังมีผลผลิตในปริมาณมากมีเงินมีเงินในกระเป๋าอะเราสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อปุ๋ยได้เลยก้อนใหญ่ๆประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนี่สบาย ผมตั้งเป้าผมคนมักน้อยอ่ะผมไม่ได้ตั้งเยอะผมตั้งไว้ประมาณสี่ สี่ตันกว่าห้าตันในปริมาณปุ๋ยที่ประมาณประมาณสิบกิโลต่อต้นต่อปีบางครั้งเงินน่ะบอกตรงๆว่าเงินแล้วก็หมุนเขาเรียกเงินหมุนคนทำการค้าก็ต้องมีเงินหมุนใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาทุ่มปาล์มอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่เราคิดว่าเราตรงทุนที่บอกที่บอกไปคือส่วนต่างที่เราได้อ่ะหรือว่ามีกำไรเยอะแล้วเพราะว่าการค้ามันก็ไม่ใช่หมายความว่ามันมันราบรื่นมันสม่ำเสมอภาคใต้นี่มันจะขึ้นกับยางกับปาล์มก็คือถ้าเกิดว่ายางไม่ดีปาล์มไม่ดีก็การค้าก็จะ drop ลงทีนี้เราก็เอาเงินจากในสวนนี่แหละไปหมุนไปช่วยหมุนซึ่งผมก็ว่าก็ถือว่าหมุนได้หมุนได้คล่องขึ้นน่ะ แต่ไอ้ตรงที่ว่าเราจะเอาแค่ไหนแต่เราต้องมองด้วยนะว่าสมมติว่าใส่ปุ๋ยสิบกิโลแต่เราต้องทำยังไงให้ปาล์มเราได้มากขึ้นมากขึ้นเขาเรียกว่าสุดความสามารถของต้นปาล์มแล้วผมก็มองหลายอย่างนะเช่นการให้ธาตุอาหารรอง copper sulfate zinc sulfate อะไรอย่างเนี้ยแล้วก็อีกอย่างก็คือการวางทางปาล์มปกติก็ผมวางในระดับที่ว่ากึ่งกลางแถวใช่ไหมผมก็วางขวางทางน้ำแต่แต่อนาคตนะก็คือผมก็ต้องวางออกมาวางออกมาเพิ่มขยายพื้นที่ออกมา เพราะว่าผมก็ต้องเพิ่มมือให้กับปาล์มให้กับต้นปาล์มในการที่จะจับปุ๋ยผมเอาตรงนี้ผมผมคิดว่าผมจัดการตรงนี้ดีกว่าที่ว่าไปไปไปเพิ่มเงิน เมื่อก่อนเริ่มต้นนะผมก็เอาตามสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ แปด สี่หกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ มันจัดการยากปัจจุบันก็ประมาณ สามสี่ ปีนี้ผมก็เริ่มปรับวิธีใหม่ก็คือใช้ สิบสี่ สิบ สามสิบ หรือ สิบห้า สิบ สามสิบ แล้วแต่จะหาได้นะแล้วก็เป็นตัวยืนแล้วก็เสริมด้วยยูเรียแล้วก็เสริมด้วย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ก็คือเอาตัวยืนไว้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดติดแล้งเราไม่สามารถใส่ปุ๋ยได้ ถ้าเราใส่แม่ปุ๋ยนี่ถือว่าขาดเยอะเลยนะแต่ถ้าใส่ สิบสี่ สิบ สามสิบ สิบห้า สิบ สามสิบ ไล่กันมาเป็นลำดับลำดับลำดับถึงติดแล้งเร็วเราก็ถือว่าเราก็ยังได้ครบย้อนหลังไปสักสามปีนะผมก็จะใส่ประมาณเจ็ดกิโลต่อต้นต่อปีแต่เสริมเสริมยูเรียไปประมาณประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบไปประมาณหนึ่งกิโลผมมีความตั้งใจอยู่อย่างหนึ่งคือเรามองสิ่งแวดล้อมผมก็เลยต้องเพิ่มปุ๋ย ขึ้นมาเป็นสิบกิโลต่อต้นต่อปีตรงนี้บางคนอาจจะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีความรู้สึกอยากจะเพิ่มเพราะผมเป็นคนที่ว่าชอบอ่านเหตุการณ์ทางภูมิศาสตร์เหตุการณ์ทางอุณหภูมิโลกเรารู้รู้ก่อนล่วงหน้าตั้งสองปีว่ามันจะมีเอลนิโยลานิญาผมเลยจัดการเร่งเลยผมคิดว่าหนึ่งเอลนิโยมันติดแล้งถ้าเกิดปาล์มขาดแต่ซีหราดไม่ขาดเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นผมเลยรีบเร่งใส่ปุ๋ยเพื่อให้ปาล์มออกมาทันกับเอลนิโยก็คือภาวะแห้งแล้งของเอ่อใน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 บริเวณแถบนี้นะ ผลผลิตปีที่ผ่านมาก็ได้ สี่จุดห้า ตันไอ้ตรง สี่จุดห้า ตันเนี่ยผมก็เลยรีบเพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกแต่ว่าคือสิบกิโลต่อต้นต่อปีคือผมก็คงไม่ไม่ไม่เยอะกว่านี้แล้วอยู่ที่ว่าเรามาปรับอยู่ที่การจัดการสวนแล้วก็จัดการธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ผมมองอย่างนั้น ผมก็เป็นแอดมินกลุ่มคนปลูกปาล์มซีหราดแล้วก็ใช้วิชาความรู้ไอ้ตรงนี้แหละอีกอย่างที่ผมลืมไม่ได้เลยนะก็คือทีมงานของซีหราดถ้าเกิดว่าบางปัญหาเราแก้ไม่ได้เราไม่มั่นใจโทรเข้าไปแล้วก็ผมก็ส่งภาพไปเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเกิดอะไรเนี่ยก็เขาอยากจะอธิบายมาก็โอเคผมก็กลายเป็นว่าเนี่ยการสั่งสมประสบการณ์หลายๆอย่างทั้งวิชาความรู้ทั้งอะไรผมก็มีความยินดีนะ แล้วผมเองก็ผ่านประสบการณ์มามาเยอะเราให้ความรู้ได้เพราะเราอีกอย่างก็คือปลูกมีอีกหนึ่งแปลงเป็นแปลงถือว่าเป็นการเปรียบเทียบเราก็สามารถให้ให้ความรู้กับคนที่ว่าเริ่มต้นตรงนี้ผมว่ายินดีครับยินดีมากผมในฐานะว่าเป็นเจ้าของสวนปาล์มนะครับดูแลสวนปาล์มด้วยตัวเอง แล้วก็ปาล์มที่ผมเลือกก็คือซีหราด ซีหราดนะครับมิลเลเนียมผมก็ขอเชิญชวนนะครับว่าท่านท่านใดที่มีความสนใจปาล์มที่ทนแล้งแล้วให้ผลผลิตเขาเรียกว่าไม่ขาดคอ นะครับให้ผลผลิตทั้งปีก็ขอเชิญนะครับก็เข้าเข้ามาก่อนแล้วกันเข้ามาคนปลูกปาล์มน้ำมันซีหราดก่อนแล้วกันแล้วก็ทีนี้มีข้อสงสัยยังไงทางแอดมินก็ได้จะช่วยช่วยกันตอบ นะครับ